เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังรับชม เรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่ 61 ทานตะวันกับการเป็นนักสำรวจแหล่งเพชร ในเช้าวันนี้มีธรรมะเกิดขึ้นในดวงจิตก็คือ หน้าที่ของทานตะวันนั้นเป็นดังผู้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น หรือเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่นำผู้ที่ติดในกองเพลิงนั้นออกจากกองเพลิง และได้รับคำว่าเนอร์เซอรี่ทานตะวันก็คือแหล่งเพาะอนุบาล เป็นภารกิจเพียงเบื้องต้นเท่านั้นที่ทานตะวันนั้นได้นำมาช่วยดวงจิตต่างๆ ไม่ใช่เป็นจุดสูงสุดของการขัดเกลาดวงจิตแต่ประการใด ทานตะวันเป็นเสมือนสะพานน้อยๆที่จะนำผู้คนเข้าสู่มหาวิทยาลัยธรรมราช พบกับนายแพทย์ใหญ่ทั้งสองพระองค์ นั่นก็คือหลวงพ่อมานิตและหลวงแม่กจพร เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่ทานตะวันได้รับสภาวธรรมจากเบื้องบนบอกให้ทราบว่าต้องทำใบประกาศให้กับผู้ที่ผ่านภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมนายเวรให้เขานั้นสามารถเดินทางต่อไปให้ถึงยังมหาวิทยาลัยธรรมิกราช จะต้องมีการเรียกว่าคัดกรองดวงจิตต่างๆ ทานตะวันจึงมีภาพเกิดขึ้นในดวงจิตกำลังแต่งชุดเป็นนักสำรวจเพชร ทานตะวันนั้นทำการเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อแสวงหาเพชร ก็คือบัดนี้ได้มีญาติธรรมในจุดต่างๆ เบื้องบนกำลังทำการคัดเลือกเป็นจุดต่างๆให้ทานตะวันนั้นเข้าไปสำรวจว่าในสายบุญสัมพันธ์ของคนเหล่านั้นที่ทานตะวันไปเจอแล้ว เขาจะมีแหล่งเพชรหรือไม่ วันนี้กระบวนการขุดเจาะเพชรได้ดำเนินแล้วโดยทานตะวันนักสำรวจเพชรเบื้องต้น กระบวนการดับเพลิงเจ้ากรรมทานตะวันนั้นเป็นเพียงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับดวงจิตเท่านั้นที่กำลังประสบ อุบัติเหตุ ที่โดนแผล จากกรรมและเวรเข้ามาเล่นงาน ความเจ็บปวดรวดร้าวในดวงจิตเหล่านั้น จะได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากทานตะวัน และจะต้องมีการนำส่งไปอย่างโรงพยาบาลใหญ่ พบกับนายแพทย์ใหญ่และการรักษาอย่าง ที่เรียกว่าดีที่สุดในยุคกึ่งพุทธกาลนั่นก็คือมหาวิทยาลัยธรรมิกราช ทานตะวันจึงมีเรื่องราวต่างๆที่จะต้องสานต่อไปอีกว่าจะต้องทำสะพานของตนเองให้ผู้คนที่มาเข้าสู่การดับเพลิงเจ้ากรรมแล้วนั้นสามารถเดินทางต่อไปเข้าสู่มหาวิทยาลัยธรรมิกราชได้อย่างไร ก็เป็นโอกาสดีที่ทานตะวันนั้นเป็นเพียงดวงจิตน้อยๆดวงจิตหนึ่ง ที่ได้รับโอกาสจากเบื้องบนพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระผู้หลุดพ้นทั้งหลายกำลังส่งเครื่องมือมาให้ นั่นหมายความว่า จิตของทานตะวันเองจะต้องมีความบริสุทธิ์ ที่จะทำหน้าที่เหล่านี้ให้ดีที่สุด และขัดเกลาตัวเองด้วย ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมสมาธิและปัญญา เมื่อทานตะวันทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ แบบ และมีความดีงาม ดวงจิตต่างๆที่ทานตะวันไปพบเจอก็จะได้รับประโยชน์อันสูงสุด เช่นเดียวกัน และก็เป็นภารกิจหนึ่งที่ทานตะวันนั้นจะต้องมาวางระบบ เนอร์เซอรี่หรือการปฐมพยาบาล เบื้องต้น ที่จะนำทางคน ดวงจิตทั้งหลายที่ได้เจอแล้วเข้าสู่มหาวิทยาลัยธรรมิกราชเป็นลำดับต่อไป ทานตะวันก็ช่วงนี้จะได้มาเล่าเรื่องราวสภาวธรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละวันก่อน ภารกิจการฉุดช่วยเหลือ คุณธัญญานามสมมุติ ในรอบที่2ก็ได้จบลงแล้ว แต่ต้องรอระยะเวลาสักระยะหนึ่งให้ทุกอย่างนั้นเกิดการตกผลึกตกตะกอนเป็นที่เรียบร้อย จึงจะสามารถนำมาเล่าเป็นเรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนถัดๆไปได้ และตอนนี้ทานตะวันก็กำลังทำการขัดเกลาดวงจิตของพี่สด และเป็นแหล่งเพชรอีกแหล่งหนึ่งที่ทานตะวันนั้นจะต้องค้นหาเพชร ในแหล่งนี้ให้ได้ เพื่อนำมาเข้าสู่กระบวนการเจียระไนให้เป็นเพชรแท้ของพระพุทธศาสนาในลำดับต่อไป ในแหล่งเพชรของพี่ธัญญาก็มี ในแหล่งเพชรของน้องซีก็มี ในแหล่งเพชรของพี่ดีก็มี ในแหล่งเพชรของคุณแม่ของทานตะวันเองก็มี ในแหล่งเพชรของพี่สาวของทานตะวันเองก็มี ทุกคนนั้นเป็นเหมือนบุญสัมพันธ์ เป็นห่วงโซ่แห่งสายบุญ เขาเหล่านั้นจะช่วยกันเรียกว่าได้ปฏิบัติได้ดีแล้ว ก็จะทำการบอกต่อกันไปเรื่อยๆ ให้ผู้คนดวงจิตทั้งหลายได้เข้ามารู้จักกับทานตะวัน เป็นการแตกเครือข่ายสายบุญสัมพันธ์กันออกไป และทานตะวันนั้นจะต้องทำเส้นทางของตนเอง ที่จะนำดวงจิตเหล่านี้ให้เข้าสู่การเข้าไปเจียระไนขัดเกลายังมหาวิทยาลัยธรรมิกราช เป็นลำดับลำดับต่อไปให้สำเร็จ และนี่ก็คือภารกิจที่ทานตะวันจะต้องทำให้ดีที่สุด เพื่อเป็นการรับใช้พระพุทธศาสนา ตอบแทนพระคุณให้มีความกตัญญูที่ตนเองนั้นได้รับรู้สิ่งดีๆ และได้รับการชี้ทางบอกทาง ได้รับความช่วยเหลืออันมากมายมหาศาล ด้วยความกตัญญูกตเวทีตรงนี้ จึงทำให้ทานตะวันนั้นตั้งใจและมีความสุขกับการทำภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมนายเวร และทานตะวันก็ได้รับธรรมะดีๆ ซึ่งกวนอิมน้อยได้ไปขอพระธรรมดีๆจากพระแม่พิมพา ท่านจึงบอกว่า งานอะไรถ้ารู้สึกว่าทุกข์แล้ว ก็อย่าทำ แต่ทำอะไรแล้วทำไปก็อย่าทุกข์ ทุกข์อย่าทำ ทำอย่าทุกข์ เมื่อทานตะวันได้วลีนี้ ทานตะวันก็มาพิจารณาว่า วันนี้กำลังทำภารกิจเจ้ากรรมนายเวรนั้น ทุกข์หรือไม่ หากถ้าทุกข์แล้วก็อย่าทำ ถอนตัวทันที แต่ถ้าทำแล้วไม่ทุกข์ก็ทำต่อไป เพราะฉะนั้นภารกิจยังดำเนินต่อไปได้ด้วยดี นั่นหมายความว่าทำแล้วก็ไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่รู้สึกดีที่ตนเองนั้นได้รับการขัดเกลาดวงจิต และได้รับบทเรียนต่างๆ จากการได้เห็นวิบากกรรมของดวงจิตต่างๆ ซึ่งมันเป็นความละเอียด มันเป็นเนื้อหาที่ลึกซึ้งให้กับตนเองด้วยเช่นเดียวกัน เราช่วยเขาก็เท่ากับเขานั้นเอาเรื่องราวของเขานั้นมาช่วยเรา ให้เราเลือกที่จะปฏิบัติต่อไปให้ดีที่สุด ไม่ให้ไปซ้ำรอยสิ่งที่เขานั้นกำลังรับผลของกฎแห่งกรรม เรื่องราวต่างๆก็เป็นดั่งครูของทานตะวันด้วยเช่นเดียวกัน และสำหรับวันนี้ทานตะวันก็ขอจบการเล่าสภาวธรรมในปัจจุบันของวันนี้นะครับ วันที่ 19 มกราคม พ.ศ.
2566 แล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ กราบนอบน้อมพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอกล่าวลาญาติบุญญาติธรรมทุกท่านสวัสดีครับ บันทึกทิ้งไว้เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ